เพื่อนๆ เคยมีเพื่อนที่เก่งเรื่องกราฟมากๆไหมครับ คนที่สามารถบอกชื่อ pattern ได้ทุกรูปแบบ ตีเส้น trend line ได้คมกริบ ใช้ฟิโบนัชชีได้เหมือนเป็นคนคิดค้นขึ้นมาเอง คนที่เวลาเขาพูดเรื่องเทคนิค เราต้องนั่งฟังตาแป๋ว แต่เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมคนกลุ่มนี้ คนที่น่าจะแม่นที่สุด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ในนั้น ถึงยังมีพอร์ตที่ขาดทุนอยู่ วันนี้เราจะมาฉีกกระชากหน้ากากของความแม่นยำกันครับ ผมจะเผยให้เห็นความจริงที่ซ่อนอยู่ ว่าอะไรคือสิ่งที่แยกนักวิเคราะห์กราฟ ออกจากเทรดเดอร์ที่ทำกำไรได้อย่างยั่งยืน ผมอยากเล่าเรื่องของเทรดเดอร์คนหนึ่ง ให้ชื่อเขาว่าโปรโจ โปรโจคือตำนานในกลุ่มเพื่อนครับ เขาสามารถทำนายจุดกลับตัวของราคาได้อย่างน่าทึ่ง สัปดาห์ที่แล้ว เขาโชว์การเทรด สิบ ครั้ง เขาชนะไปถึง แปด ครั้ง win rate แปดสิบเปอร์เซ็นต์กำไรไม้ละ ห้าร้อย บาท รวมเป็นเงิน สี่พัน บาท ทุกคนต่างชื่นชมว่าเขาคือเทพ แต่สิ่งที่เพื่อนๆไม่เห็นคือ อีกสองไม้ที่เขาแพ้ ไม้แรกที่แพ้เขาไม่ยอม cut loss เพราะอีโก้มันค้ำคอ เขาเชื่อว่าการวิเคราะห์ของเขาไม่มีทางผิด สุดท้าย ไม้นั้นขาดทุนไป สองพันห้าร้อย บาท ไม้ที่สองที่แพ้ เขาหัวร้อน พยายามจะเอาคืน และขาดทุนไปอีก สามพัน บาท สรุปแล้ว จากการเทรด สิบ ครั้ง กำไรจาก แปด ไม้คือ สี่พัน บาท แต่ขาดทุนจาก สอง ไม้คือ ห้าพันห้าร้อย บาท สิ้นสัปดาห์ ทั้งๆที่เขามี win rate สูงถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์แต่พอร์ตของโปรโจกลับติดลบไป หนึ่งพันห้าร้อย บาท นี่ไม่ใช่เรื่องแต่งครับ แต่มันคือโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นจริงทุกวันในตลาด ความเชื่อผิดๆที่เป็นเหมือนไวรัสทางความคิด ที่ทำลายเทรดเดอร์ที่เก่งเทคนิคมานักต่อนัก ก็คือความเชื่อว่า ความรู้ทางเทคนิคคือหนทางสู่ความร่ำรวย เราถูกสอนให้เชื่อว่า ถ้าเรารู้จัก pattern เยอะพอ ใช้ indicator เป็นทุกตัว เราจะสามารถทำนายอนาคตของกราฟได้ และนั่นจะทำให้เรารวย เราเชื่อว่า win rate สูงสูงคือเครื่องหมายของความสำเร็จ และเราหมกมุ่นกับการพยายามจะทำให้ถูกในทุกๆ ครั้งที่เทรด แต่ความจริงที่เจ็บปวด ที่เทรดเดอร์ระดับโลกทุกคนต้องก้มหัวยอมรับก็คือ ตลาดไม่เคยสนใจว่าคุณจะวิเคราะห์กราฟเก่งแค่ไหน ตลาดมีความเป็นสุ่มหรือ randomness แฝงอยู่เสมอ ไม่มีระบบเทรดไหนในโลกที่จะแม่นยำร้อยเปอร์เซ็นต์หน้าที่ของเทรดเดอร์มืออาชีพ ไม่ใช่เป็นการเป็นหมอดูทำนายอนาคตครับ แต่คือการเป็นผู้จัดการคาสิโนที่รู้ดีว่า ในระยะยาว ความได้ประโยชน์ทางสถิติจะอยู่ข้างเขา และนี่คือแก่นสำคัญของวันนี้ครับ กำไรที่ยั่งยืน มันไม่ได้มาจากความสามารถในการอ่านกราฟ แต่มันมาจากการมีความสามารถในการควบคุมตัวเอง ผ่านการบริหารจัดการความเสี่ยงอย่างเป็นระบบ เอาละครับ เมื่อเราโยนความเชื่อเรื่องความแม่นยำทิ้งไป เราจะมาสร้างระบบปฏิบัติการของเทรดเดอร์มืออาชีพกัน นี่ไม่ใช่แค่ระบบเทรดนะครับ แต่มันคือโมเดลธุรกิจที่จะทำให้คุณอยู่รอดและเติบโตได้ ซึ่งประกอบด้วย ห้า เสาหลัก เสาหลักที่ หนึ่ง เปลี่ยนสถานะตัวเองจากนักวิเคราะห์เป็นผู้จัดการความเสี่ยง นี่คือการเปลี่ยนแปลงทางความคิดที่สำคัญที่สุด คุณต้องเลิกมองตัวเองเป็นศิลปินที่มาวาดลวดลายบนกราฟ แล้วเริ่มมองตัวเองเป็นนักบัญชีที่คอยควบคุมตัวเลขขาดทุน งานอันดับหนึ่งของคุณไม่ใช่การหาจุดเข้าที่สวยที่สุด แต่งานอันดับหนึ่งของคุณคือ การตอบคำถามว่า ถ้าฉันผิดในครั้งนี้ ฉันจะเสียเงินเท่าไหร่ ถ้าคุณไม่สามารถตอบคำถามนี้เป็นตัวเลขที่ชัดเจนได้ก่อนเข้าเทรด คุณยังไม่ใช่มืออาชีพ จงจำไว้ว่า คนที่เก่งกราฟอาจจะทำนายถูก เจ็ด ใน สิบ ครั้ง แต่คนที่รวยคือคนที่ควบคุมความเสียหายได้ สิบ ใน สิบ ครั้ง เสาหลักที่ สอง ใช้กฎ หนึ่งเปอร์เซ็นต์เป็นศาสดา เมื่อคุณเป็นผู้จัดการความเสี่ยงแล้ว คุณต้องมีเครื่องมือที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุด นั่นคือกฎ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กฎข้อนี้เรียบง่ายมาก ในทุกๆการเทรด ไม่ว่ากรณีใด ๆ ก็ตาม ห้ามเสี่ยงเกิน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ของเงินทุนทั้งหมด ถ้าพอร์ตคุณมี หนึ่งแสน บาท ความเสี่ยงสูงสุดที่คุณยอมรับได้ใน หนึ่ง ไม้ คือ หนึ่งพัน บาท ถ้าพอร์ตคุณมี สามแสน บาท ความเสี่ยงสูงสุดคือ สามพัน บาท การทำแบบนี้คือการบังคับให้ตัวเองถอดอีโก้ออกจากเกม เพราะคุณรู้ดีว่า ต่อให้การวิเคราะห์ของคุณจะผิดพลาดอย่างมหันต์ในครั้งนี้ มันก็เป็นแค่รอยขีดข่วน มันไม่สามารถทำลายชีวิตการเทรดของคุณได้ กฎข้อนี้คือสิ่งที่เปลี่ยนการเทรด จากการเดิมพันที่น่ากลัว ให้กลายเป็นเกมสถิติที่น่าเบื่อ และนั่นคือสิ่งที่ดีที่สุดแล้วครับ เสาหลักที่ สาม สร้างพิมพ์เขียวไม่ใช่แค่ไอเดีย คนที่เก่งกราฟ มักจะมีไอเดียการเทรดลอยอยู่ในหัวเต็มไปหมด ตรงนี้น่าจะขึ้นนะ ตรงนั้นน่าจะลงนะ แต่มืออาชีพไม่มีไอเดียครับ เขามีแต่พิมพ์เขียวที่เขียนไว้ล่วงหน้าเท่านั้น พิมพ์เขียวการเทรดของคุณต้องมีองค์ประกอบ สาม ส่วนที่ชัดเจน ก่อนที่คุณจะกดส่งคำสั่ง หนึ่ง. จุดเข้า เพราะอะไร สัญญาณคืออะไร สอง. จุดตัดขาดทุน นี่คือจุดที่คุณจะยอมรับว่าพิมพ์เขียวนี้ผิดพลาด และมันคือตัวกำหนดขนาดความเสี่ยง หนึ่ง อาร์ ของคุณ สาม. จุดทำกำไร นี่คือเป้าหมายของพิมพ์เขียว ซึ่งควรจะให้ผลตอบแทนอย่างน้อย สอง เท่าของความเสี่ยง R:R หนึ่งต่อ สอง การมีพิมพ์เขียวคือ การป้องกันตัวเองจากตัวคุณในเวอร์ชั่นที่กำลังโลภหรือกำลังกลัว ในระหว่างที่ตลาดกำลังเคลื่อนไหว
เสาหลักที่ สี่ เป็นนักสืบไม่ใช่นักโทษ หลังจากที่การเทรดจบลง ไม่ว่าจะกำไรหรือขาดทุน คนที่เก่งกราฟส่วนใหญ่ ก็แค่เตรียมหาจังหวะเทรดในครั้งต่อไป แต่มืออาชีพจะสวมบทเป็นนักสืบ เพื่อชันสูตรการตัดสินใจของตัวเอง ผ่านเครื่องมือที่เรียกว่า บันทึกการเทรด หรือ trading journal แต่ไม่ใช่การจดแค่ตัวเลข แต่คือการจดพฤติกรรม ฉันทำตามพิมพ์เขียวของฉันได้ดีแค่ไหน ฉันปล่อยให้อารมณ์เข้ามามีส่วนร่วมหรือไม่ ถ้าจะให้คะแนนวินัยในไม้นี้ เต็ม สิบ ฉันให้ตัวเองเท่าไหร่ การทำแบบนี้ซ้ำๆ จะทำให้คุณเห็นรูปแบบของความผิดพลาดของตัวเอง ไม่ใช่ความผิดพลาดของกราฟ และนั่นคือจุดที่คุณจะเติบโตขึ้นอย่างแท้จริง และเสาหลักที่ ห้า ติดตั้งเบรกเกอร์ตัดไฟฉุกเฉิน แม้ว่าคุณจะมีกฎที่ดีแค่ไหน ก็ยังมีวันที่ทุกอย่างผิดพลาด วันที่คุณหัวร้อน วันที่คุณเริ่ม overtrade คนที่เก่งกราฟมักจะพยายามสู้กับตลาดในวันแบบนั้น เพื่อพิสูจน์ว่าตัวเองเก่ง แต่มืออาชีพเขารู้ดีว่า บางวันสิ่งที่ดีที่สุดที่ทำได้คือการหนี คุณต้องติดตั้งเบรกเกอร์ไว้ล่วงหน้า หนึ่ง. เบรกเกอร์รายวัน ถ้าวันนี้ขาดทุนสะสมครบ สามเปอร์เซ็นต์ของพอร์ต ปิดจอ จบ สอง. เบรกเกอร์รายสัปดาห์ ถ้าสัปดาห์นี้ขาดทุนสะสมครบ หกเปอร์เซ็นต์หยุดเทรดจนถึงสัปดาห์หน้า การมีเบรกเกอร์คือการยอมรับว่าเราเป็นมนุษย์ เรามีวันที่อ่อนแอ และนี่คือระบบที่จะปกป้องเราจากตัวเราเอง แน่นอนว่าการเปลี่ยนจากนักวิเคราะห์มาเป็นผู้จัดการความเสี่ยง มันต้องสู้กับเสียงในหัวของคุณ เสียงของอีโก้จะบอกว่า การวิเคราะห์ของแกมันเทพขนาดนี้ จะกลัวอะไรกับความเสี่ยง เสียงของความโลภจะบอกว่า ใส่ไปเลยหนักๆ ไม้นี้รวยแน่ คุณต้องมีสคริปต์ไว้โต้ตอบ เมื่ออีโก้มันดัง ให้บอกตัวเองว่า ตลาดไม่เคยให้รางวัลกับความฉลาด แต่ให้รางวัลกับวินัย เมื่อความโลภมันครอบงำ ให้บอกตัวเองว่า หน้าที่ของฉันคือการอยู่รอดในระยะยาว ไม่ใช่การรวยในไม้เดียว เพื่อให้คุณได้เริ่มติดตั้งระบบปฏิบัติการของมืออาชีพ ผมมีภารกิจ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้คุณ ข้อ หนึ่ง เขียนประโยคนี้ตัวใหญ่ ๆ แปะไว้หน้าจอว่า ฉันคือผู้จัดการความเสี่ยง ไม่ใช่นักวิเคราะห์กราฟ ข้อ สอง คำนวณหาค่า หนึ่ง อาร์ ลบ สาม อาร์ และลบ หก อาร์ ของคุณออกมาเป็นจำนวนเงิน แล้วเขียนมันไว้ข้างๆ ประโยคแรก ข้อ สาม ในการเทรดครั้งต่อไป ก่อนที่คุณจะกดส่งคำสั่ง ให้คุณเขียนพิมพ์เขียว สาม ข้อของคุณลงบนกระดาษให้เสร็จก่อน ถ้าเขียนไม่ได้ ห้ามเทรด ผมรู้ว่ามันยังมีข้อโต้แย้ง แต่ถ้าฉันแม่นมากๆ win rate เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็ไม่เห็นต้องคุมความเสี่ยงเป๊ะๆเลย นั่นคือความประมาทที่จะฆ่าคุณ เพราะไม้ที่ สิบ ที่คุณแพ้ อาจจะเป็นไม้เดียวที่ล้างกำไรเก้าไม้แรกของคุณจนหมด พร้อมกับความมั่นใจของคุณ มืออาชีพไม่เคยเดิมพันกับความแม่นยำ แต่เขาเดิมพันกับคณิตศาสตร์ การทำตามกฎพวกนี้น่าเบื่อไม่เห็นเหมือนที่คิดไว้เลย ใช่ครับ การเทรดที่ทำกำไรได้จริง มันน่าเบื่อ มันคือการทำในสิ่งที่ถูกต้องซ้ำแล้วซ้ำเล่า ถ้าคุณต้องการความตื่นเต้น ตลาดหุ้นไม่ใช่ที่สำหรับคุณ แต่ถ้าคุณต้องการสร้างธุรกิจ นี่คือที่ของคุณ การอ่านกราฟเป็นเพียงแค่ใบขับขี่ มันแค่บอกว่าคุณมีสิทธิ์ที่จะอยู่บนถนนเส้นนี้ แต่สิ่งที่ตัดสินว่าคุณจะไปถึงจุดหมาย หรือจะเกิดอุบัติเหตุจนพังยับเยิน คือกฎจราจรที่คุณเคารพ และวินัยในการขับขี่ของคุณต่างหาก ถ้าวันนี้คุณพร้อมที่จะเลิกเป็นเพียงแค่คนมีใบขับขี่ แล้วก้าวขึ้นมาเป็นนักขับมืออาชีพ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องของเราไว้เลยครับ และเพื่อทำให้การเป็นผู้จัดการความเสี่ยงของคุณเป็นเรื่องง่ายและเป็นระบบ ผมมีชุดเครื่องมือออนไลน์ครบเซตให้คุณใช้ฟรีทั้ง Trader Checklist Lot Calculator และโปรแกรมคำนวณล็อตอัจฉริยะ ที่จะช่วยให้คุณคำนวณความเสี่ยง หนึ่งเปอร์เซ็นต์และวางแผนการเทรดตามพิมพ์เขียวได้อย่างแม่นยำ กดใช้งานทั้งหมดได้ฟรีทันที ที่ลิงก์ในคอมเมนต์ที่ปักหมุดไว้ครับ วันนี้เราได้เรียนรู้แล้วว่าทำไมความแม่นยำถึงไม่ใช่คำตอบ และได้เรียนรู้เสาหลัก ห้า ของมืออาชีพแล้ว แต่แม้ว่าจะมีระบบที่ดีแค่ไหน ก็ยังมีวันที่เราแพ้ติดต่อกัน จนความมั่นใจแทบไม่เหลือ แล้วเราจะกอบกู้สภาพจิตใจที่พังทลาย แล้วกลับมาเชื่อมั่นในตัวเองอีกครั้งได้อย่างไร นั่นคือสิ่งที่เราจะมาเจาะลึกกันในตอนต่อไปของซีรีส์ถอดวิธีคิดเทรดเดอร์มืออาชีพครับ